กูนึกว่าลิเกทรงเครื่อง
ไปไหน
โอ้โห
สุชาติ
แหมมึงแต่งแล้วพ่อกูเนี่ยหมองเลยนะ
เฮ้ย
อ้าว ขอให้เราใส่ชุดเพชรไม่ใช่เหรอ
เพชรโอ้โหนี่
แต่งตัวให้สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
นี่
โอ้
คิ้วหรืออะไรเนี่ย
เห็นเป็นหัวนิ้วโป้ตีนไง
เฮ้ย
โอ้โหใหญ่ใหญ่มาก
เฮ้ยแต่งตัวอะไรมึงเนี่ย
พรเทพ
เฮ้ย
พอเทียบสมัยไหนเนี่ย
เสียงหวานวิงวอน
เฮ้ย เฮ้ย
พรเทพพรทวี
เฮ้ยเฮ้ย
กราบแม่พ่อน้องพี่ว่าขอ
โอ้ เดี๋ยวแฟนคลับเขาดูด้วยเหมือนก็เฟี้ยงหน้า หนังหนังหนัง
แต่งเป็นพรเทพกูนึกว่าบรรหาร
เป็นน้องหวนน่ะเหรอ
ศิลปะอาชา
จะบ้าเหรอเอานี่ถึงเมืองแล้วเนี่ยเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แผ่นดินของเราเอง
นี่หมายความว่าเพื่อนเป็นเจ้าเป็นเป็นองค์กษัตริย์อย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแล้วเสสุชาติ
โอ้แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ที่แรกล่ะเพื่อน
เอางี้แล้วกัน เข้าข้างในด้วยกัน
ขอบใจมากขอบใจมาก
นี่
นี่
เหมือนจำรูนก็เหมือนครับ โอ้
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ กระหม่อมเฉลิมรัตน์ กลับมากราบพระบาทเสด็จพ่อแล้วพระยาค่ะ
อ้าวเฉลิมราชลูกพ่อ ขึ้นมานั่งกับพ่อก่อนลูก เป็นยังไงพ่อส่งให้เจ้าไปร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนและตำราพิชัยยุทธพิชัยสงครามเรียนจบแล้วไงลูก
วันนี้กระหม่อมได้นำเรียนวิชาจนจบที่แล้วเสด็จพ่อ
โอ้ ขอบคุณแม่กำนันนะครับ
ที่กระหม่อมมาเอ้า นี่ใครพระยาค่ะ
อ้าวแสดงว่าเจ้าจำไม่ได้นี่ น้องสาวของเจ้าให้นามว่ารัชนกรุ่นรัชนีไงลูก
น้องสาวของพี่เอง
ถวายบังคมเสด็จพี่ด้วยเพคะ ผมเหมือนกัน
ยินดีที่รู้จักจ้ะ เสด็จพ่อ
แหมมึงนั่งต่างเหลือเกิน
ที่กระหม่อมมาวันนี้ กระหม่อมได้พาเพื่อนมา
พาเพื่อนมา
พะยะค่ะ
แล้วอยู่ทางไหนพามารู้จักกับพ่อก็ได้
พระด้านซ้ายพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ขอเดชะ กระหม่อมนามว่าศรีสุชาติ
พาเพื่อนมาด้วย
แล้วก็สมชาย
กระหม่อมฉัน
แล้วเจ้า
อุกข่วย ปล่อยบังคม
อะไรนะ
อุกข่วยไม่เหรอ
เจริญสุขเถอะลูก
นี่ค่ะ
นี่ ในเมืองของพ่อ นอกจากเดิมรัฐแล้วยังมีลูกสาวสองคนที่นั่นแนะนำให้รู้จัก
ไม่ล่ะ
ทางด้านนี้ ให้นามว่ารัชนี
ราช
ส่วนนู่นรัชนกทำความรู้จักกันไว้ลูก
นี่ค่ะ
สาวเราเอง
เราเราออกคู่เลยนางใหม่ด้วย
เฮ้ยพาเพื่อนมาด้วยวะ
ไปไหนเฉลิมรัตน์
สวยแท้ งามแท้
เมื่อตา
อะไรอ่ะ
มึงอะไรอ่ะ
แล้วมึงร้องทำไมอ่ะ
หน้าที่เขา
แล้วกูร้องไม่ได้ไง
จะมาร้องแทรกทำไมไม่รู้เรื่อง
มันมีเมียแล้ว
แหมมึงนี่มันปากดีจริงๆเลยนะ
แค่พูดอ่ะมึงได้ยินไหม
แหมกระซิบซะดังเลย
อย่ามายุ่งกับปัญหา ก็ร้อง
แล้วเหมือนตอนเหมือนตอนตาย เหมือนว่า
พูดคนลุก
ตะลึงจ้อง มองหน้า เมื่อตาต่อตา มาต้อง
มึงรอวะ
ช่างสวย จริงๆนะน้องพี่ขอ ยกย่องให้เป็นหนึ่ง ถ้าหากชายใด มองจ้อง เห็นแล้ว คงต้อง ตะลึง แล้วเหมือนปัญหาจริงๆนะมึงเนี่ย
น้องสาวของเราเอง
สวยเพื่อนสวย
หญิง
กัดกันบรรลัยเลย
สมแล้วพี่ค่ะ ที่เป็นกุลสตรีไทยเป็นราชธิดาของพระองค์ท่าน สีโฉมงดงามเหลือเกิน
องค์หญิงช่างสวยซะเหลือเกิน
อ๋อ
ทำไมวะ
ใจจ้ะ
สมแล้วที่เป็นกุสุมาลชาติ ถ้าไม่รังเกียจกระหม่อมฉัน ขอจับมือได้ไหมหรือเปล่าพี่ครับอะไร
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
มึงขอจับมืออีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกูการแสดงบิ๊กกูไม่ได้คิดอะไรหรอก
เห็นนางใหม่ไม่ได้
ลิเกก็รู้ไงนางเอกใหม่ไงติ๊ก
จะจับได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้
คิดอะไรเนี่ยได้ที่
เฮ้ยอะไร
นางเก่าไม่เห็นขอจับ
การแสดงมึงพูดเดี๋ยวเดี๋ยวลอกแม่
เฮ้ย
เฮ้ยหน้าเราเนี่ย
น้องเขาเออ
เพื่อเป็นเกียรติ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งฮะ
จะจับคนไหน
คนไหนคนไหนก็ได้
มี เออ
อ่าเอาจับจับจับเออ
นับว่าเป็นบุญแล้วพะยะค่ะ
มึงนี่เอากำไรตลอดเนี่ย ทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เนี่ย ทำตลอด
ทำอะไร
อะไร
เออก็มึงทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมึงอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เมื่อคืนมึงก็เก็บใส่กระเป๋าทีแล้ว
อะไรวะ
ไม่รู้
นี่เดี๋ยวก่อนเจ้าเดินทางมาหาพ่อในวันนี้
ขอเดชะ กระหม่อมฉัน
มีธุระอะไรหรือเปล่า
มีเรื่องจะกล่าวทูลพระยะค่ะ
เรื่องอะไร
เท่าที่รู้มาว่าแผ่นดินนี้ตกเป็นมือขึ้นของสุรศรีราชาแห่งศิลานครที่กระหม่อมฉันมาวันนี้ ก็อยากจะแก้แค้นแทนเสด็จพ่อเพราะสุรศรีเนี่ยได้ฆ่าพ่อของฉันตายอยากจะขอกำลังส่วนหนึ่งยกกองทัพเข้าสู่ศิลานครพี่ค่ะ
แน่ใจเหรอเพื่อน
เสด็จพ่อจะว่าไงพะยะค่ะ
แน่ใจ
เด็ดพ่อไม่สบายหรือเปล่าพี่ค่ะ
ทำไม
ทำไมปากซีด
มันเป็นสไตล์ของกู
เด็ดพ่อไปกินอะไรมาเนี่ย
มันเป็นสไตล์ของกูนี่
เสด็จพ่อจะว่าอย่างไร
แผ่นดินของพ่อเองนั่นก็ตกต้องเป็นเมืองขึ้นแกศิลานครมันก็ได้สิบปี
พี่ค่ะ
ถ้างั้นพ่อเห็นด้วย เจ้าพร้อมหรือยังเฉลิมราช
กระหม่อมพร้อมแล้วพะยะค่ะ
งั้นเพชรนิน
พะยะค่ะ
จงรับคำสั่งจากเรา จัดเตรียมกองทัพให้พร้อม วันนี้เฉลิมราชลูกชายของกู จะตีทางกองทัพเข้าสู่พื้นแผ่นดินศิลานครเพื่อกอบกู้เอกราชของชาวโกศลนครกลับขึ้นมา
แล้วได้เก้าพี่
โชคดี
ขอพระทัยมากพระยะค่ะ
ครั้นว่าได้เลิก ให้เบิกพลนรก
เปื้อนควันตลบโกลาหล
เรื่องแรง แห่งฤทธิ์
ครับลิเกต้องทำแบบคนนี้ครับ
พี่เรืองร้น
จำรูน
นี่
เข้าผจญผ่านผู้หมู่ภัยรี มึงไม่ว่าเขาจากจำรูนเนี่ย
พี่ด้วยค่ะ
ไปเพื่อน
ออกกองทัพ
มาแล้วทำซะเหมือนเลย
อ้าวเฮ้